สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้อาตี๋จะพาทุกคนมาช้อปปิ้งนะฮะ มาช้อปปิ้งที่中国超市นะฮะ แต่ว่าอยู่ที่ประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ กับ中国超市ซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนนะครับ ไปกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ร้าน中国超市ที่เชียงใหม่นะครับ ก็มาซื้อของครับ เดี๋ยวจะไปพาไปดูเล็กๆนะฮะว่าในร้านแห่งนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีร้านเดียวเนาะ只有一家对吗
ใน
ในเชียงใหม่
ในเยาวราชมีอยู่ร้านเดียว
อ๋อ ก็ถ้าบริเวณคูเมืองนะครับ คูเมืองเชียงใหม่
มีอยู่ร้านเดียว
มีอยู่ร้านเดียวนะครับ พิกัดก็คือตรงเยื้องๆกับโรงเรียนวัฒโนไทยนะครับ แต่อยู่ฝั่งคูเมืองนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูแบบคร่าวๆว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ ชาเขียว
ชาเขียวหรือว่าชามะลิ
นี่เหรอ อันนี้จะเป็นชานะครับ ชาหลากหลายประเภทเลยนะครับ ผมเคยกินตัวนี้ ตอนอยู่จีนผมเคยกินตัวนี้แบบว่าหวานมากเลย ชาเขียวนมนะครับ มีหลากหลายรสชาติ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นนี่เลย อันนี้เป็นนมนะฮะ ถ้าไปที่จีน อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นเครื่องดื่มอะไรนะครับ สังเกตว่ามีน้อง น้องยิ้มยิ้มนี่ฮะ น้องๆคนไทยที่อยู่นั่นซื้ออันเนี้ยมาให้ผมแพ็คหนึ่ง <laughs> เอาเป็นของขวัญวันเกิด อันนี้อร่อยมาก recommend เลยนะฮะ ไม่แพงนะครับ เราลองมาดูที่นี่ดีกว่า โอ้โห ถือว่าดาราสองคนนี้ ทั้งเซียวจ้านระหว่างโอ้ยอี้ปัวนะฮะ เป็น โอ้โห พรีเซนเตอร์หลากหลายอย่างเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชานมนะฮะ อันนี้หวังอี้ปัว เป็นพรีเซนเตอร์ชานมนะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ แล้วก็มีเซียวจ้าน คือแบบทั้งของกินของใช้อ่ะ ทั้งสองคนนี้เป็นพรีเซนเตอร์เยอะมากๆเลย อันนี้เข้ามาดูฝั่งขนมบ้าง มีตั้งแต่ขนมเนี่ย ขนมปังรสงา นี่ผมซื้อกินประจำตอนอยู่จีน แล้วก็มีขนมแบบ ขนมวัฟเฟิล ขนมทาโกยากิ เยอะ มาดูตรงนี้บ้าง เป็น <laughs> ของสุดฮิตเวลายามว่างครับ อันนี้เป็นผงบุกนะครับ ไม่ใช่ผงบุก เป็นเส้นบุกนะครับ ก็จะมี อันนี้จะเป็นเส้นบุกรสเผ็ดนะครับ ส่วนล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงล่านะครับ นี่ก็เผ็ดแล้วก็หอมนะครับ ผมชอบกินสีนี้แหละ อร่อย ก็อันนี้เป็นมันฝรั่งนะครับ มีหวังอี้ปัวอีกแล้ว เจอแต่หวังอี้ปัว นี่ก็หวังอี้ปัว นี่ก็หวังอี้ปัว อันนี้ เต้าหู้เหม็น แล้วเราก็มาอยู่โซนที่เราจะซื้อครับ ฉางซาโชโต้ฝู เต้าหู้เหม็น แต่ว่ารสชาติมันจะไม่ค่อยเหมือนกับที่เราไปซื้อสดๆนะ อันนั้นคือแบบเหม็นมากๆเลย ไปดูคลิปผมได้ คลิปเที่ยวฉางซา อันนั้นกินแบบสดๆเลย แล้วก็น้ำจิ้มจะอร่อย แต่ก็อันนี้ก็แก้ขัดได้ครับ มันจะแห้งๆหน่อยนะ มันจะไม่ค่อยฟูเหมือนกับ เต้าหู้เหม็นที่เราแบบกินแบบทอดใหม่ๆเลยอ่ะ อันนั้นทอดก็อร่อย เหม็นด้วย <laughs> น้ำจิ้มอร่อย แล้วก็รสชาติแบบ นุ่มลิ้นมากนะฮะ อันนี้เอาไว้แก้ขัดนะฮะ ตอนอยู่จีนอ่ะ ตอนอยู่จีนจะมีแบบ พวกเนี้ย พวกปีกไก่ ขาไก่ พวกอย่างเงี้ย เยอะมากเลยนะครับ นะ เพราะว่าคนจีนอ่ะชอบกินพวกเป็ดเยอะมาก ไม่ใช่ไก่ เป็ด <laughs> อันนี้เป็นเป็ด เป็ดพริกดอง มีหลากหลายรสชาตินะฮะ อันนี้ก็เป็ดนะฮะ นี่ก็เป็ดนะฮะ มีแต่เป็ดทั้งนั้นเลยนะครับ ก็สนใจก็กินได้นะฮะ มาซื้อได้ เป็ดเนี่ยมีทั้งแบบปีกก็มีนะ ขาก็มีนะ แล้วก็คอเป็ดก็มีนะ นี่ก็เป็ดนะฮะ อันนี้ก็ปากเป็ดนะฮะ ปากเป็ด อ่ะ อันนี้ไก่ละ อันนี้ไก่ของจริงละฮะ เป็นปีกไก่ ขาไก่ ปีกไก่นะครับ ผมไม่เคยกินนะ แต่เห็นเพื่อนบอกว่ามันจะรสชาติ แห้งๆหน่อย เอาไปอุ่นก็ได้นะครับ นี่สิ่งที่ผมชอบกินก็คือพวกนี้ เต้าหู้ เต้าหู้นะฮะ เต้าหู้หลากหลายรสชาติ นี่ อร่อย อร่อยจริงๆ อันนี้สิ่งที่มาตามหาอีกอย่างก็คือ สาหร่ายอะ <laughs> เจอแล้ว เจอสาหร่ายครับ เป็นสาหร่ายแบบเป็นเส้นๆ นี่ หายใต้ หายใต้ หูล่าเหมย หายใต้ซื้อ ก็เป็นสาหร่ายเส้นๆ นะ จะซื้อตรงนี้ไป แล้วก็จะ ซื้อ แบบเป็นชิ้นๆด้วยนะ ชอบ อันนี้รสชาติอร่อยจริงๆ เพราะว่ามันรสชาติเหมือนจีนเลย เหมือนที่เราไปร้านแบบ ร้านอามาล่าเซียงกัวอะไรพวกนี้ แล้วก็ มีจะซื้ออีกอย่างหนึ่งก็คือ ไปไหนละ <laughs> เห็นแวบๆ ก็จะเป็นพวก ป้านเมี่ยน นะครับ ก็จะซื้อป้านเมี่ยนเข้าไป เนาะ แล้วตรงนี้จะเป็นโซน อาหารแบบสำเร็จรูปเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เติมน้ำไปแล้วก็จะร้อนนะครับ เยอะมาก ยี่ห้อหายตี๋เลา ที่อยู่ตามห้างอ่ะ หายตี๋เลาอ่ะ รสชาติเหมือนกันเลยนะ มีทั้งแบบเป็นเติมน้ำร้อนแล้วก็แบบ เป็นผงสำเร็จที่เอาไปทำกันกินเองก็มี เข้ามาถึงโซนที่เป็นเครื่องปรุงแล้วมีเพียบเลย วันนี้เราจะมาตามหาเจี้ยงโหยวที่แบบ เอาไว้ทำ ยำแตงกวานะครับ บอกว่าเจี้ยงโหยวยี่ห้อนี้อร่อยมาก ยี่ห้อนี้ฉลากมันจะคล้ายๆกับแม็กกี้นะครับ เนี่ยอันนี้เลยนะครับ recommend เลยอร่อย อร่อยจริงๆเนี่ยแหละ จริงๆเนี่ยมันจะมี ซีอิ๊วที่จีนอะหลากหลายประเภทมากเยอะกว่าบ้านเรานะ อันนี้ก็เคยกิน นี่จะเป็นซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาว สูน่าเจียงโหยว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกพริกต่างๆ นานานะครับ แต่วันนี้พริกที่เราตามหาอยู่ไหนนะ โอ้โห เยอะมากอะ่ะ เจอแล้วนะฮะพริกที่เราตามหาครับ เชียงล่าหงโหยวนะฮะโหเป็นแบบน้ำมันเลย น้ำมันแล้วก็มีงาด้วย อันนี้แหละครับ ที่ จะเอาไปทำนะครับ ชื่อภาษาไทยเขาแปลไว้ให้แล้ว น้ำมันพริกเผาปรุงรสยำทำน้ำจิ้ม ผัดได้หมดเคยกินพวก ชาบูมะหัวกัว สิ่งที่ขาดไม่ได้คือนี่นะ น้ำจิ้มงานะครับ น้ำจิ้มงาเลย นี่ของยี่ห้อหายตีเรา อร่อยมาก เอาเนี้ยไปผสมกับอย่างอื่นพวกพริกพวกอะไรอย่างเงี้ยใช้ตัวนี้แนะนำเลย แต่ว่าถ้าใครชอบรสชาติเผ็ดๆก็เอาน้ำจิ้มงาเนี่ยไปผสมกับพวก พริกได้นะครับมันจะมีพริกที่เป็นซอสพริกก็มีนะครับ เดี๋ยวกันนะ หรือว่าจะกินแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือปรุงไปเลย นะ อันนี้ก็ยี่ห้อหายตีเราเหมือนกันนะครับ แล้ว เวลา เราปรุงใช่ปะมันก็มีเครื่องปรุงสำเร็จนี่ อยากจะกินรสอะไรซุปกระดูกรสซุปเห็ดอันนี้ผมชอบมากนะฮะรสมะเขือเทศมะเขือเทศอยู่ไหนมะเขือเทศมะเขือเทศ อันนี้แหละนะ แล้วก็บางทีชอบแบบผัดใช่ปะอันนี้เลย recommend เลยหมาล่าเซียงกัวนะฮะเป็น กระทะหอมนะฮะผัดออกมาเป็นแบบนี้ อร่อยมากเลยนะครับ อยากใส่อะไรก็ใส่ไปแล้วก็ผัดรสชาติ ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะมากนะ แค่ใส่เจี้ยงโหยวไปนิดเดียวอร่อยมากนะครับ แล้วก็สมมติว่าถ้าใคร อยากจะ ทำชาบูนี่ก็จะมีเป็นก้อนๆ อันนี้ใส่ไปเลย แต่ว่าสำหรับผู้แพ้อาหารนะ บางยี่ห้อดูดีๆนะครับ มันจะมีส่วนผสมของ ซุปกระดูก วัว น้ำมันวัวอย่างเงี้ย ก็ถ้าใครไม่กินสัตว์ใหญ่ก็ลองถามดูนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกอย่างนี้ก็ได้ อันนี้รู้สึกว่าฉลากจะชัดเจนกว่า <laughs> อยู่ด้านหลังนะครับ โอเค ประมาณนี้ นะ นี่ แล้วก็ผมก็จะได้ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นน้ำมันพริกเผาเอาไปทำยำนะครับ จริงๆเอาไปทำผัดอะไรก็ได้หมดนะ ตัวนี้ยี่ห้อนี้เลย นะฮะ แล้วก็มี ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เอาไปทำหวงกัว หวงกัวอะไรวะ <laughs> เหลียงป้าน ยำแตงกวานะครับ เป็นแตงกวาผิวขรุขระนะครับ ถ้าบ้านเราเรียกว่าแตงกวาญี่ปุ่นเนาะนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวจะซื้อของละ แล้วก็รีวิวร้านอยู่ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจอะไรก็แวะเวียนเข้ามาได้นะครับ ที่เชียงใหม่ชายเมียงนะครับ วันนี้คลิปสั้นแล้วคลิปเราเป็นแนวตั้งด้วย <laughs> ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าอาตี๋จะพาไปที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ บ๊ายบาย 再见 โอ้